วันนี้พามาชมนะครับ Honda Accord Gen 10 นะครับผมเข้าใหม่พร้อมใช้งานนะฮะรถหน่วยงานประวัติศูนย์แน่นอนนะครับสำหรับ 2 คันนี้นะ คันนี้ Honda Accord 2.0 นะครับผมเป็นตัวไฮบริดนะฮะ 2.0 ไฟฟ้าผสมน้ำมันนะครับ คันนี้ปี 19 ไฮบริดเหมือนกันเป็นตัวรองท็อปนะครับ แม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงา ไฟ Full LED Honda Sensing มีให้ครบเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับรถสไตล์ผู้บริหาร รถหรูแบบนี้นะฮะติดต่อสอบถามได้เลยหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักรถยนต์มือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์ รถมือ2เกรด A คุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะฮะผม วันนี้เนี่ย นะฮะผมมีรถเข้าใหม่นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะฮะรถสไตล์ผู้บริหารมาให้แนะนำกันนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน Honda Accord นะครับ 2.0 Hybrid คันนี้ 2 คันนี้เลยนะครับเป็นปี 19 กับปี 20 นะครับ เจนเดียวกันนะครับ รูปโฉมเหมือนกัน ออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่สีภายนอกแค่นั้นเอง แล้วก็เรื่องปีนะครับ เลขไมล์ 100,000 โลทั้งคู่นะครับ คันนี้นะ 2 คันนี้ warranty แบตยังเหลือนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 10 ปี warranty แบตเหลือแน่นๆ แน่นอนนะครับผมเอามาเริ่มกันด้วยที่ตัวซ้ายมือของพี่ๆก่อนละกันนะครับ คันนี้ Honda Accord นะครับ 2.0 นะครับ Hybrid นะ เป็นตัวนะฮะ Gen 10 นะครับผม ปี 2020 คันนี้นะครับได้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้นะครับเลขไมล์นะฮะ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมราคาเพียงแค่ 869,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมพี่ๆที่ รับเงินเดือนผ่านบัญชี หรือว่าพี่ๆที่เป็นข้าราชการ พี่ๆที่เป็น เจ้าของธุรกิจนะครับผม สามารถได้เรทดอกเบี้ยพิเศษไปอีกด้วยนะครับ 2.49 อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลย หรือว่าดูคลิปนี้ให้จบนะฮะบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะครับไฟหน้า Full LED นะครับ Daytime Running Light มีให้นะครับ ไฟหน้าเขาใช้เป็น LED ทั้งหมดนะฮะเรื่องของ Honda Sensing นะครับระบบความปลอดภัยระหว่างจาก Honda เนี่ย แจ้งเตือนออกนอกเลน หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบสวยเลยนะฮะคันนี้นะแล้วก็เรื่องของฝาโปร่งเดิมแท้รอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Gen 10 นะ คันนี้ยางปี 2023 นะครับผมแม็กขนาด ขอบ 18 นิ้วนะครับ สวยๆเลยระบบดิสเบรก ABS นะครับคู่หน้าและหลังนะฮะแล้วก็นะฮะเรื่องของกระจายแรงเบรก EBD หรือว่าเสริมแรงเบรก BA เนี่ยเขามีให้ครบหมดเลยนะฮะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีโลโก้ไฮบริดตรงนี้ด้วยนะฮะผม Blind Spot Monitor นะฮะมีให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ 2 คันนี้ ด้านในนะครับผมได้หนังนี่ภายในนะครับผมเป็นสีดำนะครับฝาประตูแผงประตูนะครับ ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะแผงประตูบุหนังบุนุ่มมาหมดกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ปรับพับกระจกหูช้างเนี่ยมีให้นะครับนี่ Memory Seat นะครับ Accord Gen 10 มีให้แล้วนะฮะสำหรับจดจำที่นั่งฝั่งคนขับนะครับนี่มีให้เรียบร้อย นะฮะ ตัวหัวน็อตนะครับเสาองค์เสา A เนี่ยสวยๆทุกคันนะครับสวยๆหมดเลยนะฮะเรื่องของบันไดเหยียบขึ้นมีร่องรอยการใช้งานมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขัดให้นะฮะ นี่ตกแต่งสีโครเมียมนะครับผมด้านล่างบันไดเหยียบนะฮะสวยงามมากน็อตเสา B นะครับสวยใสไร้ตำหนินะฮะไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยเกา นะครับพี่ๆดูได้น็อตเสา B นะ ฝาโปร่งเดิมแท้แล้วก็เรื่องของโครงสร้างรถเนี่ยเดิมแท้เลยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างที่จะคมแล้วก็ สีนะครับเป็นสีขาวมุกนะคันนี้นะครับ ปุ่ม push start ได้มาเรียบร้อยแล้วพวงมาลัย multifunction นะครับผมหุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะอันนี้พวงมาลัยเดิมแท้นะ นี่นะครับผมมีเรื่องของแจ้งเตือนการออกนอกเลน Honda Sensing นะครับที่เป็นระบบความปลอดภัย Paddle Shift นะฮะมีให้กล้องนะครับด้านข้างตัวรถนะครับมีให้เช่นเดียวกันเวลาเลี้ยวนะครับตบไฟเลี้ยวขวานะครับเขาจะมีกล้องมุมอับสายตาให้นะครับ เรื่องของนะฮะ เซ็นเซอร์นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะกันลื่นกันถลายนะครับเซ็นเซอร์อะไรต่างๆทุกอย่างมีครบหมดเลยเบาะปรับพับไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับทรง bucket seat สีดำเดินด้ายสีขาวสวยๆเลยแอร์แบ็กมีให้7ใบแน่นๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับจอกลางนะครับ เอี่ยมเลยคันนี้นะฮะใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อสอบถามผมได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามา ให้ดูภายในนิดนึง นะครับอันนี้คือผมสตาร์ทแล้วนะครับ หน้าจอนะปัดเรือนไมล์นะครับทุกอย่างเรืองแสงปกติหมดเลขไมล์ 110,000 โลนะครับหน้าจอ HUD TFT เนี่ยแสดงฐานะปกตินะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนสำหรับ ไฮบริดคันนี้นะครับจอเดิมนะครับจอเดิมแท้เลยมี Navigator ให้ด้วยนะครับผม Navigator เดิมโรงงานนะฮะ ไฟพามาอะไรติดครบปกติ Air Duo Channel นะครับ Duo Zone นะฮะคันนี้ ช่องชาร์จนะครับ Outlet Charge มีให้นะฮะสาย USB นะครับ Outlet Charge Wireless Charge นะครับ ชาร์จไร้สายมีให้นะครับมาพร้อมกับฝาปิดนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะฮะ เกียร์หุ้มหนังมานะครับจับทับกระชับมือแน่นอนนะครับแล้วก็ เรื่องของนะฮะ ระบบนะครับการขับขี่นะมีทั้ง Econ Mode Sport Mode แล้วก็ EV Mode นะครับเบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะฮะ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนที่วางแขนพักศอกนะครับใหญ่มากมีช่องชาร์จให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับกระจกตัดแสงออโต้ด้านบนนี้เป็นกล้องนะครับนี่จับความเร็วแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ ครบหมดเลยนะครับมีที่วางแขนนะด้านหลังนะครับวางแขนพักศอกได้นะครับแล้วก็มีคาร์ซีทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปเลยอย่างเจ้า Accord นะครับผม 2.0 นะฮะ ตัวนี้ไปขับกันได้เลยนะครับ กล้องถอยมีให้นะฮะ แล้วด้านหลังเนี่ยนะครับ มีเรื่องของแอร์ด้านหลัง แล้วก็สวิตช์ชาร์จนะครับ นี่ USB ชาร์จ 2 ช่องนะครับ มีฝาปิดมาให้ด้วยนะฮะ ด้านหลังเนี่ย ทางนี้เปิดได้นะครับ เปิดได้นะครับ กุญแจไขเสียบเปิดไปด้านหลังได้ เอาของนะครับ หยิบของได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เบาะหนังตึงๆ ไม่มีขาดนะครับ ไฟส่องสว่างมีให้ ม่านด้านข้างนะครับ สวยครบเลยนะฮะ ม่านด้านข้างนะฮะ มีม่านให้ด้วยนะครับสำหรับ Accord Gen 10 นะ สภาพตัวรถโดยรวมถือว่าสวยเลยนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีบริการให้นะครับผมโปรโมชั่นแน่นแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจติดต่อมาได้เลย 0648436587 นะครับ เบอร์ด้านล่างนะ รับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วด้านท้ายของเขาเนี่ยโอ้โหใหญ่มากนะครับ นี่พี่ๆดูนะครับ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะฮะ ค่อนข้างที่กว้างเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ ชุดปะชุดซ่อมมีให้นะครับ นี่เดิมแท้เลย ซีลยางต่างๆนะครับ ทุกอย่างสวยใสนะครับ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับ D segment นะคันนี้นะฮะ อุปกรณ์ฟังก์ชันออปชันครบนะครับ ครีบฉลามแบบ shark fin นะครับ นี่ด้านหลังมีโลโก้ Accord สวยๆแบบนี้ ไฟเป็นตัว C นะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลย ส่วนคันนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ พี่ๆที่ อยากให้รถนะฮะดูแลง่ายไม่ต้อง ยุ่งยากไม่ต้องขัดบ่อยนะครับ สีบรอนซ์เงินผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะฮะส่วนใครที่ชอบสีขาว clean ๆเนี่ยแต่ดูแลรักษาเยอะหน่อยนะครับ ก็ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยออปชันฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะฮะภายในคันนี้ก็สวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม กุญแจเป็น Smart Entry Keyless นะครับ แล้วก็ เรื่องของระบบต่างๆ ภายในเนี่ย ล้ำสมัยแน่นอนนะครับ รถปัจจุบันมีอะไรคันนี้มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยคอนโซลสีดำเหมือนกันเบาะสีดำเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ช่องแอร์นะฮะ สามารถเดินทางมาดูรถตัวจริงได้นะ แล้วก็มา test drive กันได้นะครับผมคันนี้เลขไมล์ 106,000 โลนะครับ กล้องมีเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะฮะไฟติดอัตโนมัติด้วยนะครับ เมื่อ ปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็ดับอัตโนมัติเมื่อล็อกรถนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีตำหนิริ้วรอยนะครับ พี่ๆนะฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ คันนี้ สภาพสวยเหมือนใหม่เลย 839,000 ประหยัดกว่าคันขาวนะครับไป 30,000นะครับเพราะว่าได้ปี 19 นั่นเองนะครับ แต่ว่าปี 19 นะ สภาพสวยใสเหมือนกันเลย หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับ นะฮะม่านลงม่านหลังใช้ได้เหมือนกันนะฮะคันนี้นะ แผ่นเพจนะครับโอ้โหเดิมแท้ติดครบมาให้นะครับคันนู้นก็มีนะแต่ผมไม่ได้พาดูนะครับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะครับติดต่อผมมาได้เลย 0648436587 นะฮะ แล้วก็นี่ดูพี่ๆนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ด้านบนมี เรื่องของสวิตช์ไฟให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับลำโพงเครื่องเสียงเนี่ยดีมากนะครับคันนี้นะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยพี่ดูความใหม่ของเขานะปี 19 รถ 5 ปีนะฮะ ก็เป็นรถหน่วยงานนะครับรถผู้บริหารนะฮะใช้กันนะครับถนอมแน่นอนคันนี้นะครับดูแลรักษาดีแน่นอนเข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับทุกระยะนะฮะรอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มีนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะ 0648436587 ด้านท้ายเนี่ยนะครับ คันนี้จะมีถาดรองให้นะฮะถาดรองเป็นพลาสติกนะครับ มีถาดรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่ Honda Accord นะครับ G10 นะฮะถาดรอง G10 นะเดิมแท้นะครับแล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงไม่มีนะมีเป็นชุดป่าชุดซ่อมนะครับผม รถปีใหม่เนี่ยเขาจะได้เป็นชุดป่าชุดซ่อมหมดแล้วนะครับนี่จะได้เป็นชุดป่าชุดซ่อมด้านในนะครับมีลำโพงให้นะฮะนี่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับด้านท้ายนะ โครงสร้างสวยโครงสร้างดีแน่นอนเบาะเดี๋ยว2เนี่ยปรับพับได้นะฮะน็อตยึดฝาท้ายนะครับไม่เคยขยับเลยพี่ๆสังเกตนะฮะ โครงสร้างรถดีไฟเดิมแท้นะครับคันนี้นะผ้าสักหลาดตึงๆแน่นๆนะครับ สวยๆเลย นะครับ เอาไปใช้งานกันใครที่สนใจนะครับผม2คันนี้นะ ติดต่อมาได้เลย 0648436587 ส่วนรถเดี๋ยวมีให้แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 15,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ 14,000 15,000 เท่านั้นเองครับใครที่สนใจ2คันนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างนะ 0648436587 หรือว่าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะครับติดต่อผมมาได้เลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับ Honda Accord Gen 10 นะฮะ วันนี้ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ